เอาละครับตอนนี้ผมจะมาพูดเรื่องว่าทำไมต้องก,กักตัวเอง14วันครับณเวลานี้เราถูกจํากัดออกมาเป็นบุคคลสมมตินะครับ4กลุ่มคือ A B C D กลุ่ม A นะครับก็คือคนสีแดงนะครับกลุ่ม B ก็คือคนสีเทากลุ่ม C ก็คือสีส้มแล้วก็กลุ่ม D ก็คือสีน้ำเงินกลุ่ม A เคยคนที่ติดเชือ้อดำหรับแรกกลุ่มนี้เราสามารถตรวจพบง่ายและส่วนใหญ่ จะได้รับษาอยู่แล้วต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยกลุ่ม A กระจายอยู่ในหลายๆบริเวณของประเทศไทยซึ่งมีหลายจังหวัดชายกลุ่ม A ก็คือกลุ่มคนที่อย่างที่คุณตันบอกเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงและเราสามารถตรวจสอบได้แล้วซึ่งเรารู้แล้วว่าตอนนี้กลุ่ม A เนี่ยคือคนที่อยู่ตรงไหนบ้างเมื่อกลุ่ม A เดินทางไปพบกลุ่ม C ก็หมายถึงว่า A ที่เขามีเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเขาไปหาเพื่อนกลุ่ม C ระหว่างการเดินทางกลุ่ม A มีโอกาสพบเจอ คนแบ่งหน้าคนแบ่งหน้าเราสมมติมันเคอกลุ่ม B นะครับในที่สาธารณะต่างๆปัญหาคือ A ไม่รู้จักไม่รู้จักกับกลุ่ม B เลยยกตัวอย่างนะครับ A เดินทางไปหา C ระหว่างที่ A จะเดินทางไปหา C เนี่ย A ก็อาจจะต้องเดินเดินทาง,<ะ>งโดยคนส่ง,<ล>งโดยส่งสาธารณะ<ป>นะครับ B ก็อาจจะเป็นกลุ่มคนที่เดินทางไปพร้อมกับ A เพราะฉะนั้น B ก็เป็นกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงนะครับโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว พราะตัวเองได้อยู่ใกล้ชิดกับ A โดยที่ไม่รู้ตัวเช่นเดียวกันเมื่อ A เดินทางไปถึงพบปะกลุ่ม C ไม่ต้องกังวลมากเพราะว่าคนที่จัดอยู่ในกลุ่มนี้เคยกลุ่ม C จะมีจำนวนเท่าไหร่ไม่ใช่เป็นปัญหาเพราะเราสามารถสืบค้นหาตัวเจอเพราะว่ากลุ่ม A บอกได้ว่าเขาเจอใครอันนี้อันนี้คือของชัวอ่าอันนี้ชัวคือ,องไงคือ A บอกว่าไปหาครอบครัวไปร่วมงานแต่งงานไปกินข้าวไปกับใครกับ นะมีครบหมดเลยปัญหาคือซีจะได้รับการกักตัวเพื่อเฝ้าระวังคือหลังจากที่อย่างเช่น A เนี่ยเขาไปพบกับ C ใช่ไหมครเราก็จะคุยสามารถถาม A ได้ว่า A ไปพบปะไหมมาเอติดเชื้อแล้ว A ก็บอกแล้วว่าอ่าผมไปพบมอสมาอ่าที่บ้านอ่าก็แปลว่ามีมอสมีพ่อและแม่ของมอสอย่างเช่นผมรู้ตัวผมก็จะสามารถกัดบริเวณตัวเองเพื่อเฝ้าอาการตัวเองได้ซึ่งตรงเนี้ยไม่น่าเป็นห่วงเพราะว่าถ้าถ้าถ้ามีอาการก็ไปหาหมอใช่ กลุ่มคนต่อไปคือกลุ่มดีเคยบุคคลที่อยู่กับบ้านไม่เคยออกไปข้างนอกเลยจริงๆกลุ่มนี้ต้องบอกว่าดูจะเป็นเหมือนกลุ่มที่จริงๆเป็นกลุ่มที่ปลอดภยัยมากๆเพราะเขาคอนเซิร์นแล้วเขาก็อยู่บ้านเขาไม่เขาไม่อ,ออกแต่ออสักวันหนึ่งเขาก็ต้องออกครับปัญหาคือเราไม่สามารถหาตัวกลุ่มบีเจอเพราะไม่มีใครรู้จักว่าบีเคอใครเพราะว่าเราสวนกับเออยู่ในที่เข้าห้องน้ําแต่ตัวบีเอง ก็ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่กลุ่มบีไปแล้วจริงๆต้องบอกว่ากลุ่มบีเนี่ยเป็นกลุ่มที่น่าเป็นห่วงมากนะนนยกตัวอย่างปัญหายกตัวอย่างเช่นคุณตันอาจจะเป็นเป็นบีเปล่ามอสอาจะเป็นบีไ่ได้ผมอันนี้เราก็ไม่รู้นะ<า>ก็ออาจจะเป็นบี <c oughs> พราวันนี้ไปไหนมาเจอใครเนี่ยไม่รู้เลย <c oughs> เพราะฉะนั้นจริงๆปัญหาของสังคมทุกวันนี้ก็คือกลุ่มบีบีแหละเป็นปัญหาใหญ่เลยอ่าเมื่อไรที่กลุ่มดีที่แบบไม่เคยออกจากบ้านแต่มันต้องออกจากบ้านไปก็มีโอกาสได้พบปะหรือเดินทางร่วมกับกลุ่มบี ครับเพราะว่ามันต้องเดินทางไนงะต้องเข้าห้องน้ําต้องขึ้นแท็กซี่นะครับเมื่อน,นั้นดี D จกากไกลเป็นบีคนใหม่ท,ทันทีเราเรียก B2 อ่งยกตัวอย่างง่ายๆกลุ่มดีเนี่ยก่อนหน้านี้เราบอกไว้แล้วว่ากลุ่มดีเนี่ยคือคนที่อยู่กับบ้านดูแลตัวเองและกลุ่ม B นี่คือคนที่ไม่รู้ตัวคนที่ได้เดินทางไปพร้อมกับ A วันหนึ่งเนี่ยดี D ก็ต้องเดินออกเดินทางออกจากบ้านเพื่อไปอาจจะไปซื้อของหรือไปทานข้าวเ,เขา <B. S 2> อาจจะเจอ B โ <B S 2> ดยไม่รู้ตัวบีเคยเจอ A B ไม่รู้ไงใช่ แต่เพราะฉะนั้น B ีเนี่ยอาจจะไปกดลิฟไว้และดีอาจจะไปกดลิฟตัวเดียวกับ B แล้วก็จับจับผ่านหน้ากานุ่นนี่ก็ทําให้ดีเนี่ยจากเป็นคนที่ปลอดภัยกลายเป็น B2 โดยทันทีก็ไม่รู้ด้วยตัวเอง B2 ก็ไม่รู้ B ก็ไม่รู้เนี่ยคือเหตุผลเหตุผลที่ต้องกักตัวและจํากัดบริเวณก็เพื่อใช้เวลา14วันนี้แหละเป็นการค้นหาบุคคลที่เป็น B หรือ B2 อ่ะยกตัวอย่างคน AA นี่คือคนที่รู้ว่าตัวเองป่วยนะครับเอก่โรงพยาบาลแล้ว C รู้ว่า C ไปเจอ A มา A ป <C S 2> ่วย C ก็จะกลับตัวเองเพื่อดูอาการตัวเองดีคือคนที่ไม่อยู่ไม่ได้ไปไหนก็อยู่กับบ้านนี้ก็ปลอดภัย อันนี้คือ B 2 B ที่โอเคอยู่แตบ B 2ที่อยู่แต่บ้านมาฆ่ยถ้าอยู่ในบ้านก็จะไม่มีปัญหาแต่ก็จะมีอีกอีก B หนึ่งที่ไม่ไม่กักตัวเองอยู่ในบ้านเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ไสร้าง B ต่อไปเรื่อยๆที่ไม่รู้อ่ะถ้าถ้าเราไม่กักตัว14วันพร้อมกันเนี่ย B ก็เดินอยู่ถนนเต็มไปหมดเลยอยู่ในสถานที่ต่างๆเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาก็ไม่รู้ปัญหาคือเขาไม่รู้เขาไม่รู้ว่าตัวเองเขาเป็นหรือว่าเขาได้เดินผ่านเองมาหรือเปล่าเขาไม่รู้เขาไม่รู้เพราะไม่รู้จักไม่รู้นี่ฮะปกติระยะ ภายในสองสัปดาห์นี้คนที่เป็น B หรือ B 2สองเนี่ยจะแสดงอาการเขาจะมีอาการไอเจ็บคอมีไข้ะนะครับนี่คืออาการเบื้องตน้นอันนี้ถ้าเกิดเขาอยู่ในบ้านนะครับเขาก็จะมีอาการปุบ๊บเขาก็สามารถไปหาหมอถ้าเกิดเขาไม่มีอาการพ่านไปสิบสี่วันเขาไม่ได้เป็น B แน่ๆหรือ B2 แน่นอนนี่คือวิธีและสามารถคนพบกลุ่มบก,กักตัวและทำการรักษาคือถ้าเจอปุบ๊บถ้าเราอยู่บ้านใช่ไหม เราก็เหมือนกับตัวเองแล้วก็ถ้ามีอาการเราก็ไปรับษานี่แหละคือเป็นวิธีลดหรือยุติการเกิดกลุ่ม B2 เพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆจนกระทั่งเราสามารถหยุดการแพร่ระบาดยกตัวอย่างถ้าบีทุกคนอยู่ที่บ้านนะครับสุดท้ายมีพอมีอาการปุ๊บบีทั้งหมดนีก็จะไปที่โรงพยาบาลน,นั่นก็หมายความว่าโลกก็จะได้ไม่แพร่กระจายบีอยู่บ้านเนี่ยมันจะไม่เกิดบีสองและบีทั้งหมดก็อยู่ที่โรงพยาบาลไม่มถ้า,า,าบีนี่ถ้ามีอาการปุ๊บก็ไปหาหมอไปรับษาได้ รุปคือมันเป็นวิธีที่ทําให้บีรู้ตัวใช่เพราะว่าเราท,ทุกวันนี้เราเป็นลบภาษาอยู่แล้วจะมาเตือนเช้าขึ้นมาป,ปุ๊บเราก็จะบอกว, <ไป S 2> ว่าเปลี่ยนหรือ <c oughs> เปล่าเปลี <c oughs> ่ยนหรือเปล่าหมอเป็นแน่นอนเลยเข้าใจนะครับผมรู้ว่าทุกคนเข้าใจดีได้โปรดกักตัวเองสิบสี่วันอย่างจริงๆจังๆครับเราต้องมีความรับผิดชอบตัวเองและมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมถ้าเราไม่ทำแบบนี้ปัญหานี้แก้ยากครับ ถ้าเราทําได้ร้อยเปอร์ซนดีเหมือนบมืองทีเลยหยุดเลยแล้วเริ่มนับใหม่เหมือนเล่มไพ่อ่ะล้ลา,ะลางไพ่แล้วนับใหม่ครับใครมีเงินเท่าไหร่ใครขาดทุนใครกําไรเริ่มนับใหม่ป๊อบเราออกจากบ้านอีกครั้งหนึ่งหลัง14วันคนที่ A หรือ B หรือ B 2สองทั้งหมดนะหรือก็ทั้ง C มันผ่านกันพิสูจน์แล้ว14วันเขาไม่เป็นไข้ไม่ไม่ติดเชือ้อถ้าเขาติดเชือ้อเขาก็รักษาแล้วก็หายแล้วนะครับ อันนี้สําคัญตรงที่ว่าถ้าเราทําบ้านเดียวหรือจังหวัดเดียวหรือประเทศเดียวก็ไม่เว่อร์นะครับเพราะพอเราหายปุบ๊บอ้าวเขามาใหม่เขาเป็นบอีกแล้วบมาเราก็กลายเป็นบ2สองเราก็ไม่รู้ตัวอีกเมื่อตอนนี้นมผมว่าทุกคนทั้งโลกต้องเสียสละอยู่บ้านเพื่อกําจัดปัญหานี้อาจจะไม่ต้องพร้อมกันก็ได้ต่างประเทศนะครับเขาทํา <c oughs> ของเขาเขาทําของเราแต่ทุกประเทศต้องทําสุดท้ายนี่จริงๆแล้วอ,อยากให้ทุกคนเห็นใจนะ หมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขที่เขาเสียสละความเสี่ยงที่จะต้องไปทำงานเกี่ยวกับโควิด -19 เนะเขาอันตรายมาเขาอยู่หมอพยาบาลนะทำงานหนักที่โรงพยาบาลเพื่อเราทุกคนแต่พวกเราช่วยเขาพักไวอยู่ที่บ้านเพื่อพวกเขาหน่อยได้ไหมเพื่อประเทศเพื่อครอบครัวเพื่อคนที่เรารักและ เพื่อตัวเราเองด้วยขอร้องเธอเอาจริงเอาจังแล้วเราจะผ่านวิกฤตไปด้วยกันไปครับอย่าอยู่แล้วท่างกันกลับบ้านดีกว่าถ้าเราจําเป็นต้องออกบ้านเราอยู่บ้านนั้นเนี่ยบอกว่ามที่บ้านผมมีห้าคนเราอยู่ทุกวันเลยไม่ต้องออกเลยบางทีบอกว่าทุกคนอาจบ,บางคนอาจจะเอ้ยมีปัญหารครับก็ไม่เป็นไรครับท้าใครจาเป็นต้องออกเหมือนเมืองจีนคราให้ออกอาทิตย์หนึ่งรือสามวันคนเดียวคนที่ออกนี่ต้องแบบพิธีพิธานต้องพยายามเลยเพราะว่าถ้าคนที่ออกไปป๊บ ไม่ระวังหรือว่าทุกคนทําแบบนี้พบสุดท้ายเขาแหละออกไปป๊อไก่เป็นกลับมาไปเบนบีเราขังตัวเองไปแล้วตัดตัวเองไปแล้วสิบสามวันพอลูกสาวกลับมาป๊อบเหลอเอือผมออกไปแล้วกลับมาป๊อบผมกลายเป็นบีคนที่้านก็กลายเป็นบี2 2> สองอีกแล้วเคอร์อมันจะไม่ไปนะมันจะวนไปวนมาอยู่เนี้ยมันไม่จบหรอกครับใจแข็งๆนะสิบสี่วันทุกอย่างผ่านไปให้ได้เลยครับช่วยๆกันนะครับ